สวัสดีครับสำหรับช่อง Sangutai Technocom วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาก็คือ เมื่อเราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเราจะทำการลบ ปรากฏว่ามันขึ้นคำว่า protect ครับ เราลองมาดูกันนะครับ ผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ครับ เมื่อเราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่คอมพิวเตอร์แล้ว เครื่องก็จะแจ้งเตือนทางขวามือข้างล่างนะครับว่า มีแฟลชไดรฟ์เสียบเข้ามา ต่อมาผมจะมาที่ This PC นี่ครับแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไป ผมจะทำการ Format คลิกที่ Format คลิกที่ Start คลิกที่โอเคครับ เห็นไหมครับว่ามีคำว่า Write Protect เกิดขึ้นมาครับ ผมจะปิดลงไปนะครับ เราจะมาแก้ปัญหานี้กัน อันดับแรกให้เพื่อนๆไปที่คำว่า Search และพิมพ์คำว่า Regedit และทำการกด Enter เราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ และให้มาที่ H key แล้วก็ Machine ครับ และมาที่ System คลิกที่ Current Control Set คลิกที่ Control ครับ แล้วเรามาหาคำว่า Strong Device Policy ครับ นาทีนี้หาไม่เจอนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกขวาที่ Control และมาคลิกที่คำว่า Key ครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์และพิมพ์คำนี้ลงไปนะครับ ครับเมื่อพิมพ์เสร็จ คลิกหนึ่งครั้ง และให้เพื่อนๆมาทางขวามือ เพื่อทำการสร้าง ให้เพื่อนคลิกขวา มาที่ New มาที่ 32 และตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ เป็น Write Protect ครับ มาตั้งเสร็จ ให้เพื่อนคลิกขวา ที่คำว่า Write Protect คลิกที่ Modify ครับ ปรับค่าตรงนี้นะครับ ให้เป็น 0 และกดโอเค ปิดหน้าต่างนี้ลงไป และทำการ Restart เครื่องหนึ่งครั้ง ครับเมื่อเครื่องเปิดขึ้นมาแล้ว เราลองมาดูกันนะครับ มาที่ This PC มาที่ Flash Drive ทำการ Format กด Start กดโอเค จะเกิดคำว่า Write Protect หรือเปล่า ครับ โอเคครับ มันสามารถ Format ได้นะครับ ณ ที่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะได้มีความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีก ขอบคุณครับ